เกษตรปลดหนี้กับ Tony Buriram ครับพี่น้องสวัสดีครับผม <coughs> โอ้สวัสดียามเช้าเลยครับวันนี้ครับเช้าๆฟ้าวตื่นขึ้นมานะครับเบิ่ง พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ จากคลิปที่แล้วพี่น้องครับที่เรา สั่งนำเข้าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ เอาไป ใส่กะละมังนะครับเพื่อปรับสภาพน้ำนะครับ พี่น้องหลายท่านนะครับที่เจอปัญหา เรื่องการสั่งหอยเข้ามาพี่น้องพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วก็ตายนะครับ ก็อาจจะลองใช้วิธีของผมเบิ่งก็ได้นะครับ มื้อนี้สิพามาติดตามผลครับ ถ้า เราสั่งรุ่นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เข้ามาครับพี่น้อง ข้อดีของมันนะครับ เป็นจั่งใดนะครับถ้าเราดูแลมันให้มันรอดนะครับมาเบิ่งครับผม ก่อนที่เบิ่งครับพี่น้อง อย่าลืมครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดสั่นกระดิ่งนำเด้อครับเด้อครับ เพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าว Tony Buriram ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ เป็นไงครับอยู่รอดปลอดภัย แถมไข่นำครับนี่1 2นี่ไข่ใหม่3ครับ อันนี้ไข่เก่า3มันก็มีร่องรอยน้อยๆไข่น้อยๆจะเป็น แม่สาว นี่ครับ ข้อดีของไข่ บ่แม่นข้อดีของรุ่นนี้ครับ คือเขาใหญ่แล้วนะครับ เขาใหญ่แล้วเขาพร้อมที่ผสมแล้วนะครับ อันนี้บ่ได้ทำความสะอาดเปลือกนะครับเพราะว่า หอยที่เป็นตัวใหญ่นะครับพี่น้องคันเพิ่นส่งนี่เพิ่นจะ จำศีลมาก่อนนะครับจำศีล ก็บ้านเราก็เอิ้นว่าเข้าไงครับเฮ็ดให้หอยเข้าไงซะก่อนนะครับให้มันหลับ จั่งส่งมานะครับ รอดครับพี่น้องบ่มีตายนะครับบ่มีตายจักตัวนะครับ อยู่รอดปลอดภัยนะครับ หรือว่าตัวนี้ตายบ่นี่ ลอง คันตัวใดตายมันสิมีกลิ่นนะครับ ส่วน มากที่ตายนะครับที่เกิดจากการขนส่งนะครับเป็นส่วนมากนะครับ นี่คันซุมสิมานี่ก็ บ่มีปัญหาครับ ได้ไข่มาพร้อมนะครับ อีกชุดหนึ่งครับ ชุดน้อยครับ อีกชุดหนึ่งชุดน้อย นะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์รุ่นสาว อันนี้ก็สิเตรียมลงบ่อแล้วครับมื้อนี้ ผมมีแนวปิดไว้ครับ เพราะว่าหยังบัดนี้เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับนี่ร่องรอย ขี้นกครับ นกกระปูดตาแดงน้ำแห้งกระต่ายนะครับ ปูดปูดนะครับ มันสิมาจอบ กินหอยเฮาครับพี่น้อง เพราะนั้นต้องมีแนวปิดเด้อพี่น้องนะครับ ต้องมีแนวปิด เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิเตรียมย้าย ไปสู่บ่อใหญ่ครับ บ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์หลักของเรานะครับเนาะ โอ้เหลือเศษๆตกๆ หาหม้องค้างไว้ก่อน ครับ อยู่รอดปลอดภัยครับบ่มีตายนะครับเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งรุ่นที่เอา ไปลงคอกใหญ่ครับ มาเบิ่งกันครับว่ารอดหรือบ่รอดนะครับ นี่ครับพี่น้อง นี่แหละอยู่แถวๆนี้แหละ ซุ่มน้อยๆที่เอาลงมาใหม่นะครับเนาะ นี่ครับนี่ บ่มีการลอยตายนะครับ จับคู่ พร้อมออกไข่ให้พี่น้อง มื้อนี้ก็สิดำเนินการเก็บแล้วเด้อครับพุ่น สิเก็บ จัดส่งนะครับเดี๋ยวแต่ว่าหลังค่ำๆจักหน่อยให้ไข่แห้งๆจักหน่อย นะครับเนาะ นะครับ อันนี้คือรุ่นใหญ่เขาไข่กัน เริ่มเทิ่มครับ คันหอยเราโตใหญ่นะครับ เพิ่นก็สิไข่ใหญ่ อ้าว นี่แหละครับนี่แหละนี่แหละนี่ออกมาหยังล่ะวะฮะ ออกมาหยังล่ะนี่ โอ้ ขึ้นมาจากเสาใดล่ะ นะครับ นี่ครับพี่น้อง อ่อนคักขึ้นเมื่อคืนเห็นไหมครับ นี่ รุ่นเศษเหลือๆครับนี่ เก็บยามเราเก็บไข่บ่เบิดนี่เห็นบ่ครับ เพิ่นก็สิตกลงมา อยู่รอดปลอดภัยก็สิกลายเป็นหอยน้อยนะครับเนาะ หอยน้อยหอยน้อย อันนี้คือซุมไข่เศษๆแบบนี้ครับนี่ เศษเหลือๆจากการเก็บ คันเพิ่นฟักมันก็สิตกลงคันรอดก็ใหญ่ครับ อันนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนน้ำไปนะครับเนาะ
โอ้ย
ก็สังเกตเห็นสีขุ่นๆนี่ก็เริ่มเตรียมตัวเปลี่ยนครับพี่น้อง
จังไดพี่น้อง
อย่าชะล่าใจ
จะคนจะคนจะคน
อย่าปล่อยไว้โดนนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ว่าสิเปลี่ยนบ่อนี้ครับ น้ำเริ่มขุ่นแล้ว บ่น่าไว้ใจแล้วครับ คันอีก2มื้อมีการตายแน่นอน มื้อนี้ก็สิเปลี่ยน เมื่อวานนี้แบตเตอรี่เบิดครับ สูบน้ำบ่ขึ้น พู้นครับ พู้นก้อนเต็ม ได้กินน้ำ เพราะว่ามันเป็นลำไย ครับพี่น้อง ขึ้นมากิน ลูกตำลึงนะครับ ลูกตำลึง มากินผักตำลึงครับ นี่ เบิ่ง โอ้ย ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่ว่ะ เห็นไหมครับ ใหญ่กว่าหมู่ นี่ครับ อายุประมาณ เดือนกว่า เดือนกว่า ครับ โอ้ย น้ำหอมหุยๆเลย <laughs> หอมน้ำลำไยครับพี่น้อง แต่ว่าบ่ดีปานใดเด้อ คันมีกลิ่น บ่ว่าสิกินหยังก็ช่าง นี่ครับพี่น้องก็อัปเดตให้เห็นครับ ใจชื่นใจพี่น้องเอ้ยนะครับ สำหรับผู้ที่สั่งไข่มาถ้าจะคราวครับ ครับกองทัพ แม่พันธุ์เฮา ขึ้นไข่ครับ อย่างหนาแน่นครับผมพี่น้อง นะครับ ส่วนข้างล่างก็กำลังกิน คึกคืนครับ นี่แหละครับผม ทีมงาน หอยเชอรี่สีทองนะครับ ของบ่าว Tony Buriram ครับ พามาเบิ่งยามค่ำยามคืน คุณครับ คิวต่อไปรอรับได้เลยครับผมนะครับจองเข้ามาครับพี่น้องจองเข้ามาโทรเข้ามา 086-337-7641 ครับพี่น้อง ราคาบ่แพงเว้ากันได้คุยกันได้เด้อครับผม หอยเชอรี่สีทองกับบ่าว Tony Buriram นะครับ